พยากรณ์ฝน 24 ชั่วโมงข้างหน้า 30 จังหวัดรับฝนวันนี้ 10 พฤษภาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเช้าของวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหมเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้จนถึงในช่วงเช้าของวันนี้ครับ บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนยังรอฝนเพื่อการทำนาทำเกษตรกรรม หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกตลอดในทุกวัน หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ฝนไม่ตกนานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่วันไหนที่ฝนหยุดตกไปแล้ว หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ตกทุกวันตกเวลาไหนอย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เวลาประมาณ 5 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ โดยในวันนี้ฝนมีทุกภาค บริเวณภาคเหนือในวันนี้อาจจะมีฝนได้ที่เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนได้ที่เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ส่วนภาคกลางมีฝนได้อุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางเขตบางพื้นที่ ภาคตะวันออกมีฝนได้ที่ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และจันทบุรี ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนที่ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยนะครับปริมาณฝนเริ่มนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 8 นาฬิกา กลุ่มฝนนะครับจะเริ่มเข้ามาบางส่วนที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันออก บ้านนาเวียง บ้านกุดกลอย บ้านผาชัน ศรีเมืองใหม่ พิบูลมังสาหาร อุบลราชธานีบางพื้นที่ สำโรง เดชอุดม เบญจลักษ์ กันทลักษ์ บ้านอีหมู น้ำยืนนะครับบริเวณนี้เป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย ส่วนบริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตกจะเริ่มมีเมฆเข้ามามาก ภาคตะวันออกจะเริ่มมีเมฆเข้ามามากนะครับ รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จะเริ่มมีเมฆเข้ามามากนะครับ ต่อไปนะครับเวลาประมาณ 12 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ที่บริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก ที่บริเวณจังหวัดเชียงราย ชัยปราการ บ้านแม่อายหลวง ท่าขี้เหล็ก พาน พะเยา เชียงดาว ปาย เชียงใหม่ งาว ขุนยวม แม่แจ่ม ลำปาง บ้านโฮงมะค่า แม่สะเรียง อมก๋อย ลี้ ท่าสองยาง บ้านโอย เทศบาลเมืองน่าน เชียงคำ ปัว ภูเรือ นครไทย หล่มสัก พบพระ แม่สอด กำแพงเพชร อุ้มผาง พระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี นครราชสีมา สระบุรี พัทยา ระยอง แกลง สอยดาว จันทบุรี ขลุง ตราด ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทางด้านตะวันออก มุกดาหาร นิคมคำสร้อย ดอนตาล บ้านแดง บ้านกุดคอก่าน ทรายมูล ยโสธร ป่าติ้ว อำนาจเจริญ บ้านกุดกลอย บ้านนาเวียง คำเขื่อนแก้ว ศิลาลาด ศรีเมืองใหม่ บ้านผาชัน พิบูลมังสาหาร อุบลราชธานี ยางชุมน้อย บึงบูร ศรีสะเกษ กันทรารมย์ ห้วยทับทัน ศรีขอรภูมิ ปางกู่ พยุ สำโรง เบญจลักษ์ ไพรบึง ภูสิงห์ สังขะ กันทรลักษ์ เดชอุดม น้ำยืน บ้านอีหมู พิบูลมังสาหารนะครับ บริเวณนี้ พัทยา ระยอง แกลง จันทบุรี สอยดาว ขลุง ตราด บางสะพานน้อย บ้านดอนซาวา บ้านบางสองรา เกาะสอง บ้านในหยาน คุระบุรี ตะกั่วป่า บ้านกระโปง สุราษฎร์ธานี ดอนสัก พังงา ท้ายเหมือง บ้านกลอง ทุ่งสง กระบี่ ชะอวด บ้านหนองบอน พัทลุง ตรัง สิเกา ย่านตาขาว ควนเนียง หาดใหญ่ บ้านไสใหญ่ นาทวี สะบ้าย้อยนะครับ บริเวณนี้ ต่อไปเวลาประมาณ 14 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ บริเวณประเทศไทย ทุกภาคเลยนะครับ เชียงราย ปัว งาว เชียงใหม่ ขุนยวม อมก๋อย แม่สอด เลย หล่มสัก อุ้มผาง ทองผาภูมิ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ขลุง ตราด ชลบุรี พัทยา ราชบุรี สวนผึ้ง ประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานน้อย เกาะสอง สุราษฎร์ธานี ตะกั่วป่า นครศรีธรรมราช ตรัง หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ต่อไปเวลาประมาณ 18 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเน้นที่บริเวณภาคกลาง รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ ส่วนภาคอื่นๆ ก็ยังจะมีฝนกระจายนะครับ ในวันนี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้น นครสวรรค์ อุทัยธานี สระโบสถ์ วิเชียรบุรี วงเวียนสระแก้ว พระนครศรีอยุธยา ห้วยกระเจา กาญจนบุรี ไทรโยค สวนผึ้ง ราชบุรี เพชรบุรี หัวหิน บางสะพานน้อยนะครับ บริเวณนี้ ส่วนบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างเป็นฝนเล็กน้อยได้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูบริเวณพื้นที่สีแดงในวันนี้นะครับ นิคมคำสร้อย ดอนตาล เน้นๆนะครับ บริเวณนี้ ส่วนกลุ่มฝนปานกลางอำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ส่วนภาคเหนือนะครับ กลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ฝนมีลักษณะของการกระจายนะครับ แต่ปริมาณฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในวันนี้ในทุกภาคเลยนะครับผม ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับ จากโมเดล ecmwfwindy.com นะครับ 10 พฤษภาคม 2564 ส่วนนะครับภารกิจการติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันรวมถึงพายุโซนร้อนในระยะต่อไปนะครับ ซึ่งนะครับจากโมเดล gfswindy.com โชว์ให้มีนะครับกลุ่มฝนเคลื่อนที่ที่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนใต้ ช่วงวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 และนะครับตัวกลุ่มฝนหรือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุดีเปรสชันจะเคลื่อนตัวลงบริเวณทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 โดยหลังจากนั้นนะครับ ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝน จะเริ่มมีการพัฒนาตัวขึ้น เป็นพายุดีเปรสชันหรือพายุโซนร้อนในระยะต่อไปนะครับ เคลื่อนที่ลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง มุ่งหน้านะครับทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และนะครับในช่วงประมาณวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ตัวบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับหรือหย่อมฝนจะเคลื่อนที่จากบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางเคลื่อนที่ขึ้นสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนนะครับ จากโมเดลเดิมนะครับ มีทิศทางการเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะมุ่งหน้านะครับ บริเวณประเทศเวียดนามลาวหรือบริเวณประเทศไทย แต่นะครับในวันนี้โมเดลเปลี่ยน ตัวบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุดีเปรสชันหรือพายุโซนร้อน มีทิศทางนะครับ มุ่งหน้าขึ้นสู่บริเวณประเทศฮ่องกงนะครับในระยะต่อไป แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เราจะต้องจับตาดูโมเดลกันอีกทีนะครับ โมเดลอาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับในระยะนี้จากปัจจัยในหลายอย่างนะครับ ในระยะนี้ อากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ขอให้ทุกท่านติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับผม หากมีข้อมูลหรือการเปลี่ยนแปลง ทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะรีบนำข้อมูลข่าวสารรวมถึงนะครับ การอัปเดตข้อมูลใหม่ล่าสุดในทุกวันในช่วงเช้าและเย็นนะครับ ขอให้ติดตามกันไว้เลยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ